ลือสนั่นช่องเจ็ดปลดฟิล์มกรรญกฤตเปลี่ยนตัวฟ้าผ่าชาวเน็ตแห่เดาสาเหตุ ลือสนั่นช่องเจ็ดปลดฟิล์มกรรญกฤตเปลี่ยนตัวฟ้าผ่าเป็นบิ๊กณัฐชัยชาวเน็ตแห่เดาสาเหตุ อาจเกิดจากพิษข่าวเช้าทำเอาแฟนๆตกใจและอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะจู่ๆอินสตาแกรม account ดาราเจ็ดขีดล่างพันทิป ได้ออกมาโพสต์อัปเดตว่าฟิล์มกรรญกฤตถูกปลดจากทุกอนูฤทัยคาดว่าเปลี่ยนตัวเป็นบิ๊กณัฐชัยรออัปเดตข่าวการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปนั้นบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้มากมายอาทิ เปลี่ยนทำไมไม่น่าเลยค่ะฟิล์มก็เล่นละครดีนะแต่เสียเรื่องข่าวอย่างเดียว จุลภาคข่าวกับผู้หญิงแน่เลยทำไมถึงเปลี่ยนตัวคะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าส่วนเหตุผลที่แท้จริงของการเปลี่ยนตัวนั้นเพราะอะไร ก็ต้องฟังคำตอบจากทางช่องต้นสังกัดโดยก่อนหน้านี้หลายคนก็ติดตามข่าวของพระเอกหน้าคมเข้มฟิล์มกรรญกฤตพระเอกนักบูมาดเข้มจากช่องมากสี ที่มีประเด็นดังในโลกออนไลน์ถูกพูดถึงจนขึ้นติดเทรนด์โดยเจ้าตัวมีผลงานการแสดงในละครเรื่อง ป้อมปางบันรวมถึงผลงานสร้างชื่อพริกกับเกลือละครเรื่องปล้นลอยฟ้าและหากย้อนไปก่อนหน้านี้ ยังมีผลงานผ่านละครเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์อีกด้วย